โอเคครับ เมื่อเราเก็บข้อมูล static เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลนะครับ static จะไปอยู่ที่ตัว receiver นะครับ เราจะต้องนำข้อมูล raw data นะครับของตัว receiver แล้วก็แปลงข้อมูลเป็น Linux นะครับ เพื่อใช้ในการส่งกรมนะครับ ในรูปแบบของ static นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ที่เป็นตัวของ receiver นะครับ จากนั้นก็เข้าไปที่ Chrome ครับ หรือ Google ครับ พิมพ์ IP ครับ ก็จะเป็น 192.168.10.1 ครับ ตัวเครื่อง E600 นะครับก็จะให้ใส่ password ขึ้นมา ก็เป็น password นะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ที่หน้าเว็บ UI นะครับ จากนั้นก็ไปที่แถบด้านบนนะครับ ไปที่เลือกคำว่า raw data นะครับ มันก็จะมีข้อมูลที่เราเก็บ static มานะครับ จากนั้นเราให้ ติ๊กนะครับ เครื่องหมายถูกที่ด้านหน้านะครับ จากนั้นเราก็เลือกเป็น convert นะครับ เราจะเลือกเป็น เวอร์ชัน3.02 นะครับ แล้วก็เป็น zip file ติ๊กดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ convert ครับ ตัวเครื่องจะทำการแปลงข้อมูล raw data ของเราเป็นตัว Linux เวอร์ชัน3.02 นะครับ ความเร็วนะครับขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการเก็บนะครับ อันนี้เราก็รอครับเพื่อที่จะแปลงข้อมูล raw data เป็น Linux เวอร์ชัน3.02 นะครับ ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่มี ตัว Convert Linux ก็ต้องใช้โปรแกรม ของแต่ละยี่ห้อครับในการแปลงนะครับ จากนั้นครับตัวเครื่องจะทำการดาวน์โหลดไฟล์นะครับเดี๋ยวรอให้ดาวน์โหลดให้เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องกำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วครับ จะเป็น ชื่อไฟล์นะครับที่เราตั้งว่าชื่อ IP เป็นที่ 300 1571 เป็นตัวที่ตัวเครื่องสร้างเองนะครับ อันนี้ก็ตัวเวอร์ชันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กดโค้ชไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวข้อมูลที่เป็น ตัวนามสกุล .dat นะครับ เราก็ กดดาวน์โหลดไปได้เลยครับ ตัวนี้ก็ทำการดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็นตัวไฟล์นี้นะครับ โดดาวน์โหลด แล้วก็ข้อมูลที่อยู่ไหนนะครับ ที่ใช้ในการส่งกรมนะครับ ก็คือจะอยู่ใน ไฟล์นะครับ แล้วก็ตัวดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมี 2 ไฟล์นะครับ เปลี่ยนนามสกุล .dat กับนามสกุลที่เป็น Linux นะครับนำ2ไฟล์นี้ เพื่อส่งให้ทางกรมที่ดินไป process เองครับ นี่คือขั้นตอน รูปแบบที่1นะครับในการเก็บข้อมูลแบบ static นะครับ